สวัสดีครับทุกคน欢迎大家อืมวันนี้เราจะมารีวิวหอพักนักศึกษาในมหาลัย BLCU หรือว่าเปกิ
北
เป่ยจิงหยี ตายแล้วตายแล้วโอ้ยฉันฉันมาเรียนโรงเรียนเขานะเอาไหม
北京语言大学。
北京语言大学หรือภาษาไทยคือ มหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง ที่ที่กรุงเทพมันก็มีนะ ของมหาลัยเนี่ยมันไปเปิดอยู่ เราจะมาเริ่มด้วยการเปิดช่องก่อนดีกว่ามา <laughs> อันนี้ก็ช่อง Neonpatalon นะคะแล้วก็จะมาเริ่มคลิปแรกของการอยู่ที่จีนด้วยการรีวิวสิ่งที่เรานอนทุกวัน แล้วเรามารีวิวตอนที่มันแบบมันรกไปหมดแล้วตอนเนี้ย เพราะเรา อืม ไป แล้วก็จะไปดูเตียงข้างบน ซ้ายมือซ้ายมือของเรา ถ่ายโต๊ะกันนี้แหละ มันรกมากเลยอะแต่ว่าเออ มันไม่ทันแล้วอะมันคืออันเนี้ยคือโต๊ะของเรา เออ แต่คืองงว่าอันเนี้ยมีโคมไฟแต่ดูตัวนี้ โคมไฟก็ไม่มี กาน้ำก็ไม่มี
มีมีไอสัตว์มี
อ๋อมีโคมไฟแต่ว่าไอ้นี่ไม่มี เออ และนี่ก็คือเตียงนอนของเรา ให้ถ่ายว่าเรานอนไหน นับหนึ่งสองสามบนหรือล่าง อ่ะ ถ่ายให้ดูก่อนนี้แผนแผนกล้องแผนกล้อง ไม่กล้าเฮ้ยอย่าเลิกลากดีเดี๋ยวเขารู้ขึ้นมา
นี่นะอ่ะอ่ะให้ดูแค่นี้พอ
เฮ้ยเออว่ะต้องใส่นี้เฮ้ยเออ ตอนนี้เขารู้กันหมดแล้วมั้ง และนี่ก็คือ อ่ะ มันเป็นเตียงสองชั้นที่มีตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ เตียงด้านบนน่ะ คือเตียงของตากล้องของเรา <laughs> เตียงด้านล่างคือเตียงของเราเองเพราะว่าขี้เกียจปีนอะโอเค แล้วเราก็จะไปดูที่ อ๋อ ดูตู้เย็นก่อน ดูตู้เย็นก่อน ก่อนจะไปที่อื่นเราต้องดูตู้เย็น เปิดเลย อุ้ยลืมกินเค้กเลย <laughs> ชาก็ลืมตายแล้ว เอาจริงคือเราซื้อชาเขียวมาเนี่ย มันเป็นชาเขียวมะพร้าวแช่ไว้แล้วลืมเลย แล้วก็มีน้ำอันนี้ด้วย อร่อยมาก เป็นน้ำแบบ เอิ่ม อะไรเปรี้ยวๆอะเลมอนอะแล้วก็มี นี่ก็คือ โอ๊ยปิดก่อนเปลืองไฟ นี่ก็คือ เค้กช็อกโกแลตของเรา คือ คือดีใจนะที่คุยกับแม่ค้ารู้เรื่องอะคือเขาถามว่าแบบเราจะเข้ากลุ่มไหม คือเหมือนพอเข้ากลุ่มไปมันก็เหมือนเป็นแบบสมาชิกร้านเบเกอรี่ของเขาอะไรเงี้ย เป็นกลุ่มใน WeChat เขาบอกว่าถ้าเข้ากลุ่มแล้วเขาจะลดให้ คือไอ้ตัวเค้กอันนั้นมันสิบห้าหยวน แต่ว่าพอเข้ากลุ่มให้เขาดูแล้วเขาก็ลดให้เหลือสิบสามจุดห้าอันนี้ ไปครับไปครับไปต่อไปต่อ อันนี้ก็คือถังขยะ คือถังขยะในห้องอ่ะ เขาจะมาเก็บให้แบบทุกๆประมาณสองวัน มันมีถังขยะตรงนี้แล้วก็ถังขยะในห้องน้ำ เพราะว่าที่เราจะมาทัวร์เราต่อไปก็คือห้องน้ำนั่นเอง อันนี้ก็คือสารพัดครีมของ ไม่ใช่ของเราอะเอาเป็นว่าอย่างนั้นแล้วกัน แล้วคือมันมันบอกว่าแบ่งซ้ายขวาไงคือซ้ายอะของมันของเขาอะ
อันนี้อันนี้คือ อันนี้คือมามาวันแรกก็คือแบ่งที่ให้มันแล้วให้มันแบบอยู่ฝั่งนี้แล้วนี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ ก็จบ
เราจะเปิดดูกันว่ามันมีอะไรไหม ไม่
ต้องมีฝั่งฝั่งนี้
อ๋อ เออเนี่ยมีอันนี้ด้วย
อือฮึ
แต่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันใช้ยังไง เอาไว้ทำไมอะน่าเอาไว้ใช้กับไดร์นั่นแหละแต่ว่า เนี่ยมีไดร์เป่าผมให้ คือใครจะมาก็ไม่ต้องหิ้วไดร์เป่าผมมาเหมือนเราหรอก หนักเปล่าๆเขามีให้ อันนี้ก็จะเป็นชักโครกมันไม่ใช่แบบส้วมซึมอีกต่อไป เพราะว่าเราพัฒนาแล้วมันกลายเป็นชักโครก
เย
แต่ว่าเออ
้
ถ้าจะมาก็เอาทิชชู่กันมาด้วย เพราะว่าต้องซื้อเองเขาไม่มีให้ แล้วก็อันนี้ก็คือโซนอาบน้ำ
<laughs> อย่ารุนแรงค่ะพ่อ
แล้วนี่ก็คือโซนอาบน้ำของเราโอ๊ยคือแบบมันมีความต่างของไซส์ของขวดมาก <laughs> คือบอกแล้วเรารู้สึกว่าแบบอันเนี้ยเหมือนอยู่บ้าน อันเนี้ยเหมือนอยู่บ้านมาก อันเนี้ย คือเหมือนใช้ห้าวันอะแต่ว่าเออมันก็พอนะ เนี่ยสบู่ซื้อมาแค่นี้อันนี้คือเอามาแค่เนี้ยก็พอแล้วใช้ประมาณสิบสี่วัน อันนี้ใช้ไปแล้วสิบวันยังไม่หมดเลยแล้วมีที่ล้างหน้าอะไรเงี้ยก็เอามา คือจริงแล้วที่เชาชื่อมันมีขายหมดนะ ถ้าไม่อยากเอามาก็ก็ได้ เนี่ยมันก็จะมีแบบแขวนผ้าได้ต่างๆนานาคือในห้องอ่ะมันไม่มันไม่ได้มีแบบระเบียงเอาไว้ตากผ้าอะไรเงี้ย อืม อ๋อ นี่ เขามีตะกร้าผ้าให้ด้วย เพราะว่าเหมือนเขาจะมีอะไรนะ ที่ซักผ้าให้อยู่ตรงชั้นนี้แหละ แต่ว่าอยู่ด้านนอกตรงนู้น นี่ก็จะเป็นการรีวิวตู้เสื้อผ้า
เชี่ย yes
เฮ้ยมันไม่มีอะไร มีอะไรปะวะดูก่อน
ว่า มีอะไรล่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้นหรอ
เออ มันได้อยู่
เออมันได้อยู่โอเค
ว้ายเนี่ย คือ คือตอนแรกอุ้ยมันเลอะอะไรเนี่ย คือตอนแรกคือวางกระเป๋าเดินทางรู้สึกมันเกะกะมากก็เลยมายัดใส่ตู้เสื้อผ้า เขามีไม้แขวนให้เราอะประมาณห้าอันอืม
ห้าอัน
แล้วก็เออเหมือนถ้าจะตากผ้ามันต้องไปตากในตรงห้องซักผ้า
ไหนบอกซิว่าเสื้อเหลืองนี่ใส่มากี่วัน
และนี่ก็คือเสื้อ Chinese Bridge คือเรามามันเป็นโครงการแบบชื่ออะไรนะสะพานสู่ภาษาจีนเออ
อือฮึ
มันก็เลยเป็น Chinese เออ อันเนี้ยถ้าคนเรียนจีนน่าจะเคยเห็นในเล่ม เอช เอส เค นะ เพราะว่าเหมือนมหาลัยเนี่ยเขาเป็นมหาลัยที่เป็นมหาลัยที่จัดสอบ
อืม
เอชเอสเค
อือฮึ
แบบเป็นดู เอช เอส เค ของ
อือฮึ
ทั่วโลก feel feel นั้นแหละ คือเนี่ยอ่ะดูข้างหลัง มันเป็นตัวจีนที่
北京语言大学
อี เออ สุดยอดสุดยอด ด้านล่าง BLCU ย่อมาจาก
เป่ยจิงเลิฟ ใช่
มันเป็น language ปะ language and culture ปะไม่รู้อะสักอย่าง
ไม่รู้เคยอ๋อเป่ยจิง
อ๋อนี่มันมีชื่อด้านบนอยู่ อ่ะอ่านอ่าน
อ่า เอ่อ Beijing Language and Culture University ครับผม
อืม เสื้อเนี้ย เหมือนเขาบอกว่าอยากให้ใส่เพราะว่าแบบเหมือนเวลาไปไกลๆแล้วพอเขาเห็นเสื้อเหลืองเนี่ยเขาก็จะรู้ไงว่าแบบเออมันเป็นเด็กมาจากโครงการเรานะอะไรเงี้ย
อืม ฮะ
ใส่มาแล้วประมาณ คือเราไปเที่ยวมาสี่ห้าที่แล้วอะ
ก็
ใส่กับทุกที่ใส่วันเปิดแล้ววันแรก แล้วเขาก็แบบเฮ้ยมันต้องใส่วันอื่นด้วยนะแต่ให้มาแค่ตัวเดียว <laughs> คือคือไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องใส่อีกด้วย กี่วันแล้วไม่รู้ประมาณสี่วันแล้วมั้งที่ใส่อะไม่ได้ซักเลย
อืม ใช่ ถูกต้อง
เลยเออถ้าใครจะซักอะจะบอกว่ามันมีร้านซักผ้าอยู่แถวแถว
กล้องสั่น
มี่เฉวยแล้วก็เอ่มไอ้ตรงซักผ้าในหอก็ไม่แพงนะครั้งละห้าหยวนเอง อืมแล้วมันก็มีที่อบด้วยแต่ว่า มันต้องใช้ Alipay หรือว่า支付宝คำศัพท์วันนี้นะคะใครมาจีนจำไว้支付宝เพราะว่าบางร้านอ่ะเขาฟังเขาว่า Alipay ไม่ออก
อืม
แบบ Alipay 可以吗แล้วเขาจะแบบฮะแล้วแบบ支付宝可以吗นี่นี่นี่เรียนรู้แล้วจำไปใช้นะ มีอะไรอีกไหม
ไม่น่ามีอ่ะก็ห้องเราก็มีแค่เนี้ย
พาไปดูห้องซักผ้าได้ไหม
ขี้เกียจเดินกู อ่ะร้อนมากพูดตรงตอนเนี้ย
เออไม่เข้าใจว่าทำไม เออถ่ายถ่ายถ่าย <laughs> ทำไมแอร์อะมันถึงเป็นเอ้ยเห็นปะ <laughs> เริ่มแตะขึ้นไป อืมทำไมแอร์มันถึงเป็นยี่สิบเจ็ดคือปกติอะคือตอนนั้นเขาบอกว่าแบบถ้ากดลงมาใช่ปะกดลงมาแบบอย่างเงี้ยแล้วมันจะเย็นลงแต่พอมันเซตที่ยี่สิบเอ็ดอะแล้วอยู่ดีมันก็จะกลับไปเป็นยี่สิบเจ็ดใหม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่ถูกต้องนี่กลับมาละ
อืม อืมอืมมันกลับมาแล้ว
ขอจับตู้เสื้อผ้าหน่อย แป๊บนะฮะ เชี่ยเราแบบ จะเชี่ยตลอดเลยก็ไม่ได้เนาะ อันนี้ไม่ใส่แล้ว หันกล้องไปก่อนหันกล้องไปก่อน
ดูห้องคร่าวๆรกมากเลยอะ เนี่ยคือขนมที่เราเตรียมจะเอากลับไปเป็นของฝาก นี่แต่อยู่ที่เนี่ยโอเคเลยนะคือแบบ คือคือห้องเขาแบบทำความสะอาดให้บ่อยมากทุกๆสองวันหรืออะไรประมาณนั้น เขาจะมาแบบเก็บเก็บขยะนี้ให้เห็นป่ะมีขยะนิดนึง แล้วก็มีขยะในห้องน้ำเขาจะมาเก็บให้แล้วแบบกวาดพื้นให้อะไรเงี้ย
กลิ่นมันยังหอมอยู่เลยกูใช้มากี่วัน มันยังหอมอยู่เลยอะ
ใช้มากี่วันแล้วนะ
สิบวัน หอมอยู่เลยหอมอยู่เลย อันนี้ก็ตกน้ำค้างไปนะเพราะจะผ้านี้ตลอด ตกใส่หัวมันวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่จริงป่ะใครมาเนาะถ้ามานอนกับเพื่อนจองข้างล่างไว้เลย
จริงจริง เข่าเขียวไปหมดแล้วเพราะขึ้นไอ้บันไดเนี่ย
มันเสียงดังมากเอาจริง
ใช่
คือแบบแค่โดนนิดนึงอะ
ขึ้นเตียงอะแค่ขึ้นเตียงยังเสียงดังเลย
ขึ้นโชว์ด้วยอะ
เมื่อเช้ารีบก็เลยไม่ได้เก็บอะไรเลย
อ่ะขึ้นไปถ่าย
นะฮะ โอเค เตียงตากล้อง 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 แป๊บนึงนะ ขอขอยัดอะไรเข้าไปแป๊บนึง
ไม่ต้องกลัวหรอกมันมันไม่มีอะไร
โอเคครับ เอ๊ะ ปกติแอะคนปกติ เตียงอาจจะเละนิดนึงอาจจะก่อนนะ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปเตียงก็ ไม่มีอะไรเยอะ สายชาร์จและ iPad ครับผม นี่สะดวกสบายครับ
ครับผม
ครับผม
โอ้แต่แต่แต่มาโครงการนี้ดีมากคือเราได้ทุนมาแบบ เฮ้ยบัตรโรงอาหารเขาให้มาสี่ร้อยหยวนอะแกสี่ร้อยกว่าหยวนอะแล้วไอตัวโอ้โหแล้ว ไอตัวแบบตอนที่เราไปเทียนจินอะเขาให้มาอีกสามร้อยหยวนเป็นเงินสดยังเหลืออยู่เลย พันห้าคิดดูแล้วค่าโรงอาหารเขาให้ประมาณแบบสองพันกว่าบาทอะ
อืม
เยอะมากนะ
อุ้ยเห็นเห็นโต๊ะกู อ่า
นี่ก็คือโต๊ะที่เรารัก
อย่าจัดใหม่ครับ
โต๊ะที่บอกว่าลกแล้วก็เลยจัดจัดแล้วก็เป็นไงเหมือนเดิม
อ๋อจะบอกวิธี อุ้ยหวังเหมยฮะ จะบอกว่าวิธีการเช็คเพื่อเพื่อนหลับหรือยังนะฮะ เอาหัวลงไป <laughs> เดี๋ยวคุณก็จะเห็น
เฮ้ยแต่ของเขาอะวิธีเช็คง่ายมากคือของเราอะถ้าเรานอนด้านล่างใช่ปะพอชะเง้อขึ้นมามันไม่เห็นมันมีไอ้ตัวไอ้เนี่ยบังอยู่ เราก็แค่ถามว่า นอนยัง ถ้ามันไม่นอนอะมันจะตอบมายังแล้วถ้านอนแล้วมันก็เงียบ ก็รู้เลยปิดไฟได้จบ
ไม่จริงอ่ะ มันมีวิธีเช็คที่ง่ายกว่านั้น
ทำไม
ถ้ากูยังไม่นอนอ่ะ มันมันจะได้ยินเสียง
โทรศัพท์
จะได้ยินเสียงกูเปิดโทรศัพท์เพราะกูไม่ใส่หูฟัง ไอ้เหี้ยเมื่อคืนเสียงปรมาจารย์ลัทธิมารอย่างดัง
เฮ้ยอันนี้คือโปรโมทหนังรอแล้ว
<laughs> กลับมาดูรอบสองมามาจีน ดูล่าสุดก็ ปีสองพันสิบเก้าแหละ อืม ปีสองพันสิบเก้า ลืมไปหมดละ กลับมาดูอีกครั้ง
นี่นี่นี่ดูทางนี้ดูทางนี้
ดูทางนี้นะฮะ
มืดอะมันไม่เห็นเลยเห็นภาพสะท้อนตัวเอง
อ่าไม่เห็นอะไรเลย โอ๊ย อยากจะบอกอย่างหนึ่งคือ ผู้ชายลาตินห้องข้างล่างผม
อ๋อคือตรงเนี้ยใช่มันคือเหมือนโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนแบบหอต่างชาติประมาณนึง
ใช่ มันจะเป็นรูปตัว ยู นะคะ สามารถมองเห็น
มันแบบมันจะเป็นโค้งไปเงี้ยอะคิดภาพว่าเราหันหน้าไปทางนู้นแล้วมันจะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างงี้แต่ทางนี้ไม่มีอะไร
ใช่ มองไม่เห็น
เออแล้วก็ไอตัวคือหน้าต่างที่จีนอ่ะเขาคิดไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องเปิดหน้าต่างเขาก็เลยมีมุ้งลวดไว้ให้ด้วย แต่คือคือเนี่ยมันก็จะดึงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมันก็จะล็อกที่ตรงนี้ว่าเออเปิดแค่นี้นะเปิดเอาจริงคือเปิดแค่นี้มันก็เย็นแล้วเพราะว่าอากาศมันเย็นมากเราปิดเอาไว้เถอะเดี๋ยวยุงเข้า คือตอนเช้าแบบประมาณสิบสามองศาเพราะว่าฝนมันตกด้วยคือแค่เปิดหน้าต่างเย็นกว่าแอร์ในห้องแอร์ในห้องยี่สิบเจ็ดองศาจะบ้าตาย เห็นไหมพอเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ล็อกเรียบร้อยเออเอาจริงป่ะ
อะไร
ไอ้ไฟเนี่ยคือคือตอนนั้นมันอยู่ตั้งหลายวันแล้วก็แล้วก็เดินไปปิดไฟตรงหน้าประตูตลอดพอเพิ่งเห็นว่ามันมีนี้
เพิ่งเห็นตอนวันที่เท่าไหร่วะ วันไหนวะ
วันที่สองวันที่สามแล้วมั้ง
ไม่ใช่นี่ สองสามหรอ
หนูว่านานกว่านั้น
นานเหมือนนานกว่านั้นนะ
รู้สึกว่านานอยู่อะเพิ่งเห็นคือตอนนั้นอยู่ดีแบบมานอนนอนปุ๊บแล้วก็แบบแล้วก็รู้เลยว่าอืมจ้ะ
นาน แต่ว่าตอนที่ยังไม่รู้อะ ตอนที่ยังไม่รู้ก็คือ ไม่เคย ไม่เคยไปโดนเลยนะ ไม่เคยไปโดนเลยสักวันเดียว
เออแต่พอแต่พอรู้แล้วใช่ป่ะ
ตรงนั้นอะ แต่พอรู้แล้ว
ก็ชอบมานั่งอย่างเงี้ยนั่งแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมไม่โดนวะ
เออ ทุกครั้งโดน จะบอกว่าตลอดตอนกลางคืนแบบไฟ ไฟปิดอยู่อะไรเงี้ย
มัน
อยู่ๆมันก็ไปแบบ
ไม่ได้
มันไปนอนท่านั้นอะ
พอตั้งใจมันไม่ได้
แล้วแบบห้องมันก็แบบสว่างขึ้นมาฟุบ
เออเนี่ย
งงเลย
เออชอบมานั่งอย่างเงี้ยแล้วหลังมันก็ชอบไปโดนแต่ตอนไม่รู้คือก็นั่งอย่างนี้นะ
เออ แต่ก็ไม่เคยโดน แล้วคือทุกครั้งอะ
นั่นดิ
มันอะจะหลับตอนประมาณ สามสี่ทุ่ม และนี่จะนอนประมาณเที่ยงคืนอย่างนี้ และเมื่อก่อนก็ต้องลงมาปิดไฟก็คือลงไอ้บันไดเนี่ยที่เจ็บๆเนี่ย เพื่อไปปิดไฟข้างล่าง ตลอด ทรมานอยู่หลายวันอยู่ พอหลังๆก็เลยบอกว่าให้มันปิดไฟไปก่อนเลย
เออมันให้ปิดไปอันหนึ่งเพราะมันขี้เกียจจ้ะรู้จ้ะ
ขี้เกียจเดินลงมานะฮะ
เออนี่เราก็จะมารีวิวนี่ด้วยกระเป๋าที่ได้มาจาก Chinese Bridge แล้วเขาก็จะมีแบบเฮ้ยเอาจริงปะคือตอนแรกอะไม่คิดด้วยซ้ำว่าเราจะว้ายแม่เราจะได้เรียนเอิ่มห้องระดับสูงอะเกาจีอะคือเขาก็มีแบบให้เขียนชื่ออย่างนี้เอาไปตั้งโต๊ะไว้เพื่อแบบคือเรียนที่เนี่ยครูเขาแบบจะเรียกเราตลอดเวลาตลอดจริงแล้วเขาก็จะมีแบบพอเหมือนเราตอบไม่ได้เขาก็จะแบบเงินมาให้เป็นเงินอย่างนี้แบบเหมือนเอาไว้แลกของขวัญตอนจะกลับอะไรอย่างเงี้ย คือเราอะได้เรียนไอ้ตัว เอิ่ม นี่ มันคือเล่มนี้เห็นไหม
เห็น
อืม คือเนื้อหาข้างในรู้สึกว่ามันเป็นแบบ feel เหมือนใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะมาก แล้วก็สูงกว่าที่เราเรียนมา <laughs> คือมันสูงกว่าที่เรียนมาจริง คือเพราะว่าแบบเหมือนที่เขาแบ่งห้องอะมันแบ่งห้องออกเป็นแค่สองห้อง ก็คือห้องนึงเป็นระดับสูงกับอีกห้องนึงมันก็เลยจะแบบต่างกันเยอะอยู่ ทำให้คนที่อยู่ระหว่างกลางก็จะแบบไม่โดนปัดไปห้องนู้นก็มาอยู่ห้องสูงเลยก็จะ
ไม่มี ใช่
มีความลำบากเล็กน้อย
ลำบากมาก
แต่เอาจริงคือ
เนื่องจากอยู่ระดับกลาง
เอาจริงคือชอบอยู่ระดับ คือชอบเรียนห้องสูงนะมันยากดีแต่ว่า แต่ว่าครูเขาน่ารักมากเลย คือเห็นครูที่ไทยเขาบอกว่าแบบเป็นเพราะเราเป็นต่างชาติอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบน่ารักมาก
อืม อืมจริงจริงฮะ
เขาให้ปากกามาด้วยหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งล่ามหนึ่งด้าม
เอ้ยยังเขียนไม่เสร็จเลยนี่หว่าไองานนั้นน่ะ
อะไร
ไองานนั่นน่ะที่เขาให้ทำวันเนี้ย
อ๋อเออมันมีงานวันนี้ด้วยเขาไม่เชียเขาให้เขียนแนะนำสถานที่แบบที่เราชอบหรือว่าอาหารที่เราชอบอะไรเงี้ยนี่เราต้องมาแนะนำสิ่งสุดท้ายก็คืออันนี้เอาจริงว่าอันเนี้ยคือภูมิใจมากเพราะว่าครูชม ไม่ใช่เลยครูชมก็เลยภูมิใจ นี่
นะ
นี่อันเนี้ยคือทั้งหมดเนี้ยมันคือคำว่าเหอหมดเลย เหอหมดเลย แต่ว่า คือตอนแรกอะคือตอนแรกไอ้ตัวที่เขียนไปแบบโอ้ยช่วงสายใช่ปะแรกๆครูก็บอกว่าแบบผู้ชั่วผู้ชั่วอะไรเงี้ยแต่พอแบบไปถึงอันเนี้ยอันเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเหินฮาว这个很好 <laughs> ก็เลยแบบเออเราดีใจมากเขาชมว่ามันดีมากเหินห่าวคือดีมากนะทุกคนผู้ชั่วมันก็แค่แบบว่ามันอยู่ในระดับคือเหินห่าวมันดีกว่าเอาเป็นว่าอย่างนั้นแล้วกันนี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อืม
อันสุดท้ายก็คือคำว่าหลง หลงแปลว่ามังกรนะจ๊ะ นี่ แล้วก็มีตีหุยหลิงอันน่ะคือวันที่เขียนผู้การจีนคือวันแรกที่เราได้ชื่อจีนด้วย แล้วก็แบบจำชื่อตัวเองไม่ได้ว่ามันเขียนยังไง อันนี้มันต้องมีแค่สามขีด แต่ว่าเขียนไปสี่ขีด <laughs> เออผิดพลาดเล็กน้อย โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว หรือเปล่า มีอะไรอีกไหม
ไม่น่ามีถ้าจะมีก็คงจะเดินไปห้องเพื่อนนะครับ
หมดแล้วครับทุกคน
เย
คลิป้กี่นาทีแล้ว
คลิปตอนนี้สิบแปดจุดสิบ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ เฮ้ยหันมาก่อน เราจะจบการรีวิวห้องไว้เท่านี้ แล้วก็จะเป็นคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปเที่ยว อันนี้จะเป็นการเปิดคลิปแรกของการมาที่ประเทศจีนของเรา แหละ
ครับ
อือฮึ แล้วก็ อืม มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ เดี๋ยวจะให้หวังเหมยตอบ
ไม่ตอบ
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบา
หวานอัน
ย เล็บยาวอย่าดูเลย
เล็บหลุด
ทุเรศ